อันนี้บรรยากาศมันจะมืดๆหน่อยผมเอ่อ ตั้มนะครับโรงงานอิฐมวลเบาฉะเชิงเทราครับอันนี้ยืนยืนอยู่กับคุณเดียวครับอันนี้ขออนุญาตคุณเดียวสัมภาษณ์หน่อยคุณเดียวบอกว่าเขินๆนิดนึงก็คืออันนี้ คุณเดียวมารับอิฐนะครับที่โรงงานนะครับพอดีมันกลางคืนนะครับ ของคุณเดียวเนี่ยเป็นที่บ้านทำ บ่อกุ้งแล้วตอนนี้กำลังสร้างบ้าน
ครับ
นะครับแล้วก็เลยเอาเอาอิฐไปให้ทาง
ให้ช่างครับ
อ่าให้ช่างเขาทำทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตถามคุณเดียวว่าอิฐที่ใช้ช่างอ่า feedback เขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
ก็ดีครับ ช่างเขาว่า ดีกว่าสีขาวครับ เพราะว่ามันแข็งกว่าเนื้อมันเหมือนอิฐบล็อกครับ
อ๋อ อ๋อใช่ครับแล้วก็ไอฉาบได้ฮะได้ได้ฉาบบ้างยังฮะ
ยังเลยครับยังก่อไม่เสร็จเลยครับกำลังจะอันนี้ผมก็เลยรอบแรกเอาหกล้อมาซื้อไปแล้วหกร้อยแล้วก็มันไม่พอก็มาซื้ออีกครับ
อ๋อโอเค ไม่พอ ครับก็ก็คือพักอยู่แถวนี้ใช่ไหมอยู่ตรงไหนฮะ
อยู่ปราจีนบุรีครับ
อยู่ปราจีนบุรีทีนี้ไอตัวไอตัวเนี้ยคุณเดียวรู้ไหมว่าการการดูดซึมน้ำเนี่ยมันต่ำมาก
อ๋อครับ
คือถ้าคุณเดียวลองให้ช่างเขาสังเกตพอแผงไหนก่อเสร็จอะ
ครับ
แล้วเอาน้ำฉีดเข้าไปครับ
ครับ
มันจะดูดซึมน้ำน้อยซึ่งความหมายของผมเนี่ยคือผมบอกว่าตัวนี้มันสามารถที่จะใช้กับผนังห้องน้ำได้นะครับ
อ๋อครับครับ
อันนี้ก็ก็ก็บอกไว้
ครับได้
แล้วก็มันสามารถใช้กับปูนเขียวปูน ปูนทรายได้ครับมันก็ทำให้เรา
อ๋อ
save ต้นทุนเข้าไปได้อีกนิดนึง
ครับ
ครับขอบคุณขอบคุณคุณเดียวมากนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ